CJ No. CJ No.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่ผมช่อง BeaMZilver นะฮะวันนี้เราจะมาสอนลง mod เกม GTA นะครับผมใน mod ตัวนี้จะเป็น mod skin Goku ในดราก้อนบอลนะครับผม จะเป็นตัว mod แบบ add-on นะฮะดู screenshot เลยนะครับผมน่าจะมีทุกร่างนะครับร่าง 1 ร่าง 2 ร่าง 3 แล้วก็ร่าง God Blue นะครับตามนี้เลย แล้วก็เราควรจะมีโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ add-on Peds นะครับจะเป็นตัวที่เราต้องลงนะครับตัวไฟล์ skin เข้าไปนะครับแล้วก็ เป็นตัว mod ที่สามารถเรียกตัวละครนะครับ skin ที่เราลงไปเนี่ยได้ในเกมนะครับแบบนี้โอเคเนาะผมจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆลงโปรแกรมพื้นฐานที่ควรมีก่อนลง mod ก่อนเนาะเพื่อที่จะ mod มันจะได้ support กันหรือว่าตัวไฟล์จะได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวลิงก์2ลิงก์นี้ผมให้ใต้ description นะครับกดดาวน์โหลด add-on Peds กันก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ Dragon Ball Z Goku ก็คือตัว mod ของเรานั่นเอง เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับไปโฟลเดอร์ที่ ตัวไฟล์ดาวน์โหลดนะครับมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมของผมอยู่ในดาวน์โหลดนะของเพื่อนอยู่ในไหนก็ไปหากันนะครับ ของผม เมื่อโหลดเสร็จนะครับผมว่ามาเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดตะกี้นะก็แตกไฟล์ได้เลยครับตรงนี้ปุ๊บ มา2ไฟล์นี้โอเคครับเราจะเข้ามาที่ add-on Peds ก่อนนะฮะแล้วก็ไปที่ ไฟล์นะครับโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้ของผมอยู่ใน Steam นะก็เข้าตรงนี้โอเคเดี๋ยวแบ่ง2จอให้ดูกันแบบนี้นะครับ โอเคให้เพื่อนทำการนะครับลากโฟลเดอร์สคริปต์มาก่อนปุ๊บอ่ะ มันก็จะเข้ามาในนี้แล้วจะมีตัวนี้ครับ Pet Selector นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับไฟล์ เห็นปะลากแบบนี้ก็ได้ ปุ๊บแบบนี้ ต่อไปนะครับผมให้เพื่อนทำการมาที่โปรแกรม OpenIV ฮะ แล้วก็มาที่ Grand Theft Auto V Windows ตรงนี้ อ่ะ โปรแกรม OpenIV นะครับก็อยู่ในคลิปที่ผมสอนเมื่อกี้นะโปรแกรมพื้นฐานที่ควรมีก่อนลง mod นะครับแบ่ง2จอให้เห็นภาพกันนะครับตามผมมานะเปิด Edit Mode ครับ Yes แล้วก็ไปที่อัปเดตคูณ 64 แล้วก็ DLC Packs นะครับผมแล้วก็มาดูในนี้ Folder Add-on Peds นะครับให้ทำการ ลาก ป๊าบแบบนี้มานะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ใน OpenIV แล้วเห็นป่ะ Add-on Peds นี่ฮะ ก็คือเนี่ยกดเข้าไป DLC pack แล้วก็ลากโฟลเดอร์ add-on peds มาไว้ในนี้ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมต่อไปมาที่นี่ฮะ GTA V ย้อนกลับมาแล้วก็มาที่อัปเดต RPF Common Data แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ หาไฟล์ว่า DLC list อันนี้เหมือนลงตอนที่สอนลง mod รถ add-on เลยนะครับ เหมือนกันคลิกขวานะครับก็ edit นะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างฮะ ให้เพื่อนทำการก๊อปโค้ดด้านบนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นโค้ดรถ Type R ของเรา นะฮะก๊อปเสร็จแล้วใช่ไหมเลื่อนนะครับ cursor มาที่ข้างหลังนะครับ แล้วก็กด enter เพื่อเพิ่มบรรทัดนะครับ กด Ctrl V นะครับ เพื่อวาง แล้วเราก็จะลบนะครับ ชื่อตรงนี้ออก เขียนไปว่า add on pet โอ้ย add on pet เรียบร้อยแบบนี้นะครับ กด save ได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ add on pet ก็เข้าไปในเกมแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ เราต้องลง mod Goku ของเราก่อนย้อนกลับมาปั๊บ นี่เข้ามาดูโฟลเดอร์ Goku แบบนี้นะฮะ เพื่อนๆตามผมมานะ ย้อนกลับมาที่ GTA V อัปเดตคูณ64 DLC Packs แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นี้ครับ add on pet เข้ามาเลย แล้วก็ dlc.rpf แล้วก็ pet นะครับผม เราจะทำการนะครับ นี่คุม 4 ไฟล์นี้นะครับ goku.ydd goku.ymt goku.ytd goku.yft ลาก 4 ไฟล์นี้เข้ามา โป๊ะ แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมว่า Goku เข้ามาแล้ว 1 ไฟล์ 2 ไฟล์ 3 ไฟล์ 4 ไฟล์ แบบนี้นะครับผมเสร็จสิ้นแล้ว ย้อนกลับมาที่โฟลเดอร์ add-on pet แบบนี้นะครับผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ run admin แบบนี้ โอเค เด้งอะไรขึ้นมา โอเค เรียบร้อย มันก็จะเด้งโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนทำการกดตรงนี้ฮะ นี่ new pet แล้วกด new pet แบบนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อพิมพ์ชื่อเข้าไปคำว่า Goku แบบนี้ pet type ของเราจะเป็น male นะครับ ก็คือผู้ชาย female ก็คือผู้หญิง แล้วก็ติ๊ก male ไปแบบนี้ in stream เราจะใช้ในส่วนของ false นะครับ ตรงนี้มันเหมือนว่า false เท่ากับ normal pet นะครับ พวกไฟล์เนี่ย ped ydd pet ytd ymt yft แต่ถ้า true นะครับ ถ้าปรับเป็น true แบบนี้มันบอกว่าจะเป็น skin ที่มันอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ แต่ว่าเราใช้ false แบบนี้ เพราะว่าเรามี 4 ไฟล์นะครับ ตามสกุลที่มันบอกเลย แล้วก็กด add pet แบบนี้ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ mod Goku ก็เข้ามาในเกมแล้วนะฮะให้เพื่อนทำการกด rebuild ตรงนี้ อ่ะ อีกรอบหนึ่งกด 2 รอบนั่นเอง เท่านี้ครับผม mod นะครับ skin โกคูก็เข้าไปในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ต้องลงตัวเจ้า NativeUI ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะให้โหลดนะครับผม NativeUI ไปด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวลิงก์ผมให้ใต้ description นะครับ ผมเพิ่งมาเห็นตรงเนี้ย requirement อ่ะ มันใช้ script hook ใช้ script hook v.net แล้วก็ต้องมี NativeUI ด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้อ่านตรงนี้ ซึ่งมาเดี๋ยวเราจะมาลง NativeUI กันนะครับ โอเค แตกไฟล์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี 2 ไฟล์นี้นะครับ ให้ทำการ ลากเจ้า NativeUI นะครับ มาที่โฟลเดอร์สคริปต์แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันฮะ แล้วเข้ามากันในเกมแล้วนะครับ ผมมาตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆกดปุ่ม L บนคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เพื่อเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเห็นปะ Pet Selector นะครับ ตอนแรกที่ผมยังไม่ได้ลงเจ้า NativeUI อ่ะมันกดปุ่ม L แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยให้เพื่อนๆไปโหลด NativeUI มาก่อนนะ แล้วก็ลงตามที่เมื่อต้นคลิปนะครับ ผมก็จะสามารถเปิด Pet Selector ขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ ผมกด Enter มาเลยแบบนี้นะครับ มาที่ Goku เห็นปะมันจะมีอันนี้คือเป็น skin ที่มันเป็น ตัวอย่างนะครับ ที่ทาง Add-on Ped ให้มา แต่เราจะใช้ Goku ที่เราเพิ่งลงไปตะกี้ นี่เรียบร้อยมาแล้วนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับได้เลย ปิดเมนูไป แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เจ้าโกคูมาเล่นกันแล้ว ซึ่ง เราจะเปลี่ยนสีผมยังไงนะครับ ให้เป็นซูเปอร์ไซย่าต่างๆนะครับ ก็เพื่อนๆต้องลง mod พระเจ้าด้วยนะ กด F3 ครับ นี่ mod พระเจ้าเมื่อคลิปที่แล้วผมสอนไปแล้วนะครับ ตัวเวอร์ชันล่าสุดนะฮะละเอียดยิบนะครับ 50 นาทีคลิปนั้นอ่ะ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ ผมต้องลง mod พระเจ้าก่อนนะ มาที่ Player ครับ แล้วก็ Player Appearance แล้วมาที่ Modify Current Skin ตรงนี้ มาที่ Hair แล้วก็ All Hat นะครับผมนี่จะมี 0 1 2 3 เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนผมได้นะครับ ร่าง 1 ร่าง 2 นะฮะ ร่าง 3 ด้วยกัน Super Saiyan God นี่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เหาะใช่ไหม มันจะมีอยู่ในนี่แหละ mod พระเจ้านี่แหละ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนนะ มาที่ Player นะครับ มาที่ Player Movement Speed ตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง Hancock Mode แบบนี้ ปรับให้เป็นคูณ 3 ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะลอง เหาะกัน กด Space Bar แบบนี้ครับ เหาะ โอ๊ย เดี๋ยวลอง แบบนี้ครับ นี่ ใช้แบบโหมด Hancock ก็ได้ ถ้าอยากจะเหาะ <laughs> เดี๋ยวลองปรับมุมกล้องดู แบบนี้ฮะ เป็นอย่างไร เฟี้ยวปะ แต่ว่าปล่อยพลัง ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าใน mod พระเจ้าทำได้ ก็คือใช้พลังของเจไดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ไง Jedi Power แล้วก็ Power Punch นะครับผม นี่ Melee Weapon Firearm แล้วเราก็จะลองไปต่อยผู้คนกัน เดี๋ยวเราลอง test ปึ๊บ นี่แน่โอ้ยหมัดเดียวจอด หมัดเดียวจอดกระเด็น ต่อยรถได้ด้วยนะ โอ้ยโอ้ไม่โดนไม่โดน นี่นะ โอ้ย กระเด็นเลยเว้ย เฮ้ยแอะ นะครับ แบบนี้ใช้ควบคู่กับ mod พระเจ้าได้นะครับ เล่นมันๆนะครับ เป็นโกคูเป็นก่อการร้ายเฉยเลยอุ้ยเป็นอะไรอ่ะ นี่นะ นี่ครับใช้พลังของเจไดนี่นะเป็นไง นี่ครับ ถ้าเกิดไม่พอใจกับทรงผมของเราอยากจะเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูนะครับก็มาเหมือนเดิมนะ modify current ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเปลี่ยน เข้ามานะครับเปลี่ยนตรงนี้เห็นปะนี่ก็เป็นซูเปอร์ไซย่าบลูแหละ อ่ะแบบนี้นะครับ มาจะไฟเหรอจะไฟเหรอ เอาอีกปะล่ะ เฮ้ยเอาอีกไหมล่ะ จะเอาก็ได้นะเอาเอา นี่นะอุ้ยโอ้โห เว้ย เฮียจะไฟว่ะ เฮียจะไฟเหรอ โอ้โห มาดิมาดิมาดิเอาเราต้องมาช่วยโลกดิไม่ใช่มาก่อการร้าย บินมา ตรงนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผมว่ามันเป็น mod ที่ฟินมากนะสำหรับใครที่ชอบดราก้อนบอลนะครับแบบผมชอบโกคูมากนะฮะก็มา พาโกคูมาวิ่งเล่นในลอสซานโตสว่างั้นเถอะ มาดู <laughs> เบ่งกล้ามสู้กับพี่คนนี้ นี่นะอุ้ยหลบได้ด้วยเหรอ อุ้ยเอาไม่ได้จะหนีนะ <laughs> ลืมปิด Hancock Mode แต่พี่แกไปไหนแล้ววะ อยากจะไฟอยากจะไฟ มาดิ เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ พอแล้วพอแล้ว <laughs> โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับถ้าเกิดเมื่อต้นคลิปผมสอนลงนะครับมีความผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสามารถกด replay ย้อนดูได้นะครับวิธีลงนะครับไม่ยากนะฮะก็จะได้ mod โกคูนะครับมันเดินเล่นแบบนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ